สวัสดีครับ ผมต้น Blue Tiger นะครับมาวันนี้มาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าตัว 2499 กับ 1999 อีกเช่นเคยนะครับ สองตัวนี้ลูกค้าบางท่านยังสับสนอยู่นะครับว่า บางคนเนี่ย เวลาสั่งซื้อมานะครับ ก็ยังไม่เข้าใจว่าไอ้พวกนี้มันใช้แอปพลิเคชัน ZELLO ได้ไหมนะครับ ตอบได้เลยนะครับว่าไม่ได้นะครับแอปพลิเคชัน ZELLO แอปพลิเคชัน TS3 ใช้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเป็นวิทยุระบบปฏิบัติการของตัวเครื่องเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ของตัว iTalk นะครับ ไม่ได้เป็น Android นะครับ ถ้าเป็นวิทยุที่เป็นระบบ Android เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกแอปพลิเคชันโหลดแอปพลิเคชันได้จาก Play Store ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน TS3 หรือ ZELLO เนี่ยก็โหลดได้ แต่ 2 ตัวนี้ โหลดแอปพลิเคชัน ไม่ได้นะครับ ต้องแยกแยะระหว่างแอปพลิเคชันกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ ต้องเข้าใจทำความเข้าใจกันก่อนว่ามันคนละแบบกันแอปพลิเคชันก็คือ ที่เราโหลดใน Play Store หรือ App Store นะครับของ iPhone หรือถ้าเป็น Android ก็จะเป็น Samsung อะไรพวกนี้ก็โหลดพวกPlay Store ขึ้นมานะครับ เป็น ZELLO เป็น TS3 แต่ตัวนี้มันเป็นระบบปฏิบัติการของเซิร์ฟเวอร์ของเขาของตัวเครื่องเขาที่เขาสร้างขึ้นมานะครับผมก็คือใช้เฉพาะ เซิร์ฟเวอร์นะครับ ตั้งช่องตั้งกลุ่มคุยกันนะครับ ก็คือเป็นลักษณะการใช้งานแบบนี้นะครับผมโอเค ถ้าหากมีข้อสงสัยให้โทรหาได้นะครับ โทรถามจะสะดวกกว่านะครับ 081 682 9335 นะครับ โทรมาหาผมเลย สอบถามเลยว่ารายละเอียดเป็นยังไง บางทีกดสั่งไปแล้วผิด อยากจะใช้ ZELLO แต่จะใช้ตัวนี้มันใช้ไม่ได้ ก็ต้องทำคืนเสียเวลาทั้งผู้ใช้งานแล้วก็ทางร้านนะครับ ผมก็ต้องแพ็คของการแพ็คของก็มีค่าใช้จ่าย เนี่ยครับอย่างพวกแพ็คสินค้าพวกนี้ก็ต้องใช้ห่อแพ็กเกจกลับมาก็เหมือนกับต้องฉีกทิ้งอะครับ แล้วก็ห่อใหม่ นะครับ เราจะเอากลับมาห่อไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาท่านและเสียเวลาผมด้วยนะครับผมโอเค